5 เทคนิคของการที่จะทำให้ชีวิตของนักกีฬา ปล่อยวาง สิ่งสำคัญนะ ก่อนที่เราจะปล่อยวาง อดีต หรือปล่อยวางความพ่ายแพ้ หรือความทรงจำแย่ๆ จากการแข่งขัน จากการใช้ชีวิตของนักกีฬา คุณจะต้องยอมรับก่อน ยอมรับต่อเหตุการณ์ ยอมรับต่อสถานการณ์ ยอมรับต่อความรู้สึกที่คุณกำลังเผชิญ เมื่อคุณยอมรับได้ คุณจะต้องบอกว่าฉันรับผิดชอบมัน คุณอย่ารอให้ใครมารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำ หรือหาคนมารับ สิ่งที่คุณทำนั้นแทน มันเสียเวลา คุณต้องยอมรับและรับผิดชอบมัน แล้วคุณจะพร้อมด้วยหัวใจ อัน พองโตในการที่จะลุยไปสู่เป้าหมายของการเป็นนักกีฬา ดังนั้นเมื่อเราปล่อยวางได้ และเราก็ก้าวข้าม เมื่อคุณก้าวข้ามได้ คุณจะเป็นนักกีฬาที่เดินต่อได้ เจ๋งไหม5เทคนิคมีอะไร อันแรกเลย คุณต้องบอกว่า ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ เพราะอะไร อะไรที่คุณตัดสินใจ ทำให้มันเต็มที่ แล้วคุณจะไม่มีคำว่าเสียดาย ดังนั้นเวลาคุณปล่อยวางจากสิ่งที่คุณทำเต็มที่แล้ว คุณจะรู้สึกว่า ไม่เป็นไร คุณจะมีรอยยิ้มในการที่จะเดินต่อ ไม่ว่าผลลัพธ์ของการแข่งขันในครั้งนั้นจะเป็นอย่างไร คุณก็จะสามารถปล่อยวางได้ทันที เพราะคุณทำได้เต็มที่แล้ว ข้อที่2 เทคนิคที่2 คือ คุณต้องเขาเรียกว่า ต้องใช้เวลาในการดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจของตัวเราเอง อย่างสม่ำเสมอ ถ้าวันนี้คุณเป็นนักกีฬาที่มองแต่ ผลลัพธ์ของการแข่งขัน ชัยชนะ แต่คุณลืมดูว่า เอ๊ะ วันนี้ร่างกายของตัวเองเป็นยังไง อาหารที่ทานแต่ละวันเป็นยังไง สุขภาพจิตใจของตัวเองพร้อมรับทุกสถานการณ์หรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจตรงนี้ คุณจะปล่อยวางยาก แต่ถ้าคุณใส่ใจได้ คุณจะก้าวข้าม คุณจะเจออะไร ฉันสามารถพร้อมรับมือได้ทุกอย่าง นั่นคือคุณปล่อยวางได้ เทคนิคที่3คือคุณต้องสนุกกับสิ่งที่ทำ แน่นอน เหมือนเคยได้ยินไหมว่าทำสิ่งที่รักมักมีพลัง แล้ววันนี้ถามตัวเองยังว่ากีฬาที่คุณกำลังเล่นเนี่ย เป็นกีฬาที่คุณชื่นชอบ เป็นกีฬาที่คุณรักหรือเปล่า ถ้าคุณรักและชื่นชอบ คุณจะสนุกกับมัน เวลาเจอกับความพ่ายแพ้ คุณจะปล่อยวางและก้าวข้ามได้ เทคนิคที่4คือคุณไม่ต้องสนใจอะไรที่มันดราม่า คือโลกนี้คือโลกแห่งการละคร ดังนั้นสิ่งที่ผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เรื่องที่มันไม่ดีก็อย่ามาใส่ใจให้มาก เพราะมันจะรบกวนความคิดของคุณไปคิดในสิ่งที่สร้างสรรค์ และคุณก็จะไม่มีกระจิตกระใจในการฝึกซ้อม ดังนั้นคุณก็ปิดรับในเรื่องของดราม่าซะ และคุณจะเป็นนักกีฬาที่ปล่อยวาง ข้อสุดท้ายเทคนิคสุดท้ายคือ พลาดเหรอ แพ้เหรอ ล้มเหลวเหรอ คุณจะบอกว่าอะไร ช่างมัน ฉันเริ่มใหม่ เจ๋งปะช่างมัน ฉันเริ่มใหม่ สิ่งที่มันแย่เหรอ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่คือ 5 เทคนิคที่จะทำให้นักกีฬาเป็นนักกีฬาสายปล่อยวาง ไม่ว่าคุณจะเจอคู่แข่ง เจอสถานการณ์ เจออะไรที่คุณควบคุมได้หรือไม่ได้ คุณก็จะปล่อยวางมันด้วยความสบายใจ เพราะคุณทำเต็มที่ นั่นคือสิ่งที่คุณรัก ทำแล้วมักจะมีพลัง ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันใหม่ค่ะ